สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IT ง่ายๆ สไตล์จับมือทำนะครับ คุณผู้ชมเคยไหมครับ เวลาจะเข้าพิมพ์งานใน Microsoft Word เวลาเข้ามาแล้ว จะต้องคลิกออกหรือกด Escape เพื่อให้เปิดหน้ากระดาษเปล่าขึ้นมาแบบนี้ครับ
Run dial R R D desktop list WinCam 16 of 20 Word home grouping new grouping 1 of 2 blank document list item focus selected alt F
ต้องกด Escape นะครับ
Document blank blank.
ทดสอบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งหน้าตาของ Microsoft Word เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เกิดจากการตั้งค่าเริ่มต้น Microsoft Word ให้เราสามารถเลือกเทมเพลตได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้งาน เราสามารถปิดได้นะครับ ให้เป็นเหมือน Word เวอร์ชันเก่าที่เข้ามาแล้วก็สามารถเริ่มพิมพ์งานได้เลย เพียงแค่กด Alternate F
File list home alt F
แล้วก็กดตัว T
Word options dialog.
เรามากันที่ Word Option นะครับ Word Option Dialog นะครับ หลังจากนั้นครับให้เราแท็บไปที่แท็บ Startup นะครับ ในการตั้งค่าดังกล่าวนี้นะครับ ก็จะต้องเป็น Word เวอร์ชันภาษาอังกฤษ หลายๆ คนก็คงจะได้ใช้งาน Word ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าท่านใดใช้ Word ที่เป็นภาษาไทยอยู่ การตั้งค่าก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถที่จะลองแปลแล้วก็ปรับประยุกต์ได้นะครับ โดยคีย์ลัดจะเป็น Alternate ดอเด็ก แล้วก็ต่อเต่าเข้ามาที่ตัวเลือกนะครับ หลังจากนั้นครับ
General list item focus select.
ให้เรา insert tab เช็คดูนะครับ เราจะอยู่ในแท็บ General หรือทั่วไปนะครับ ก็ให้แท็บมาเลยครับ
User inter show many enable live update document collapse do it screen tip stat username edit initials edit word options grouping personalize your office theme combo box you've never changed the document privacy settings word start up options grouping show the start screen when this application starts checkbox check all show the start screen when this application starts checkbox focus check
แท็บมาที่ Show the Start นะครับ
Show the start screen when this
Show the Start Screen นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ
Private startup options grouping. Show the start screen when this application starts checkbox check Alt plus H.
ตรงนี้นะครับ เราก็แท็บมา หลังจากนั้นก็กด Space Bar ให้เป็น Not Check
Not check.
แล้วก็กดโอเค
Real-time collaboration off show names on present OK button. Document mean blank.
นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองออกจาก Microsoft Word ครับ
Microsoft Word dial don't say. Desktop list.
โดนเซฟไปนะครับ แล้วก็ลองเข้า Word ใหม่ครับ
Run I W I O R D. Desktop list Win K document mean blank.
ก็จะขึ้นให้พิมพ์เอกสารเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกด Escape นะครับ วิธีการเข้า Word นะครับ ก็จะเป็น Windows R
Dialog type the name of blank selection remove.
หลังจากนั้นพิมพ์ WinWord นะครับ W I N W O R D
W I N O R D desktop list Win K document blank.
และนี่ก็คือทริคในการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ต้องการเข้า Word แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ซึ่ง IT ง่ายๆ สไตล์จับมือทำนำมาฝากคุณผู้ชมกันในครั้งนี้ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ